วินเชนโซทนายมาเฟีย EP ที่ 11 ค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้ว วินเชนโซรู้จักนักฆ่าแล้วว่า ประธานจางตัวจริงคือใคร แต่มุมกล้องตัดจบให้เราเห็นไปว่า วินเชนโซจ้องมองจางจุนอูอยู่นั้น เราต้องมาลุ้นกันต่อใน EP นี้ค่ะ ว่าวินเชนโซจะรู้ไหมว่า ใครกันแน่คือประธานจางตัวจริง ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วินเชนโซบอกนางเอกว่าประธานจางตัวจริงคือ จางฮันซอก แต่นางเอกก็แย้งว่าจางฮันซอกอยู่ที่ประเทศอเมริกา วินเชนโซจึงใช้มือถือของนักฆ่า โทรหาจางฮันซอกตามเบอร์ที่บันทึกไว้ พร้อมกับเดินตรงเข้ามาหาจางจุนอู ทันใดนั้นเองจางจุนอูถึงกับสะดุ้งโหยง เพราะมือถือเครื่องของประธานจางกำลังสั่นแรงอยู่ในกระเป๋าเสื้อสูทของเขาเอง ระหว่างรอรับสาย วินเชนโซก็ถามจางจุนอูว่า มีสายเรียกเข้าไหมครับ จางจุนอูหยิบมือถือของตัวเองออกมา พร้อมทั้งยิ้มปฏิเสธ ก่อนจะเสแสร้งเปลี่ยนเรื่องว่าจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ผู้จัดการฟังเข้าบอกว่าไม่ต้องหรอก เพราะเรื่องนี้วินเชนโซจะจัดการเอง ทันใดนั้นลูกน้องของวินเชนโซที่เดิมเคยเป็นนักฆ่าของจางจุนอูมาก่อน ก็ขับรถเข้ามาในอุโมงค์ วินเชนโซจึงออกคำสั่งให้นำนักฆ่าทั้ง3คนไปไว้ที่โกดัง แล้วตนจะตามไป นางเอกก็ต่อว่าวินเชนโซอีกว่าทำไมตอนมาที่นี่ไม่พาสองคนนั้นมาด้วย แต่วินเชนโซกลับบอกหน้าตาเฉยว่า เขาให้สองคนนั้นคอยคุ้มกันเธอไว้เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเอง นักฆ่าทั้ง3คนถูกขังอยู่ในรถที่ต่อท่อไอเสียเข้าไป แบบที่เหยื่อของบาเบลกรุ๊ปเคยโดน หลังจากลงมือปล่อยแก๊สพิษเข้าไปในรถ นางเอกก็ได้รู้ทันทีว่าพวกนักฆ่าทั้ง3คน คือผู้ลงมือวางเพลิงบ้านประธานจาง ฆ่าพวกนักวิจัย ฆ่าผอ.กิว ฆ่าพนักงานสืบสวนของฝั่งอัยการ และลงมือฆ่าญาติเหยื่อบาเบลทั้ง4คน นักฆ่าทั้ง3คนยังสารภาพต่ออีกด้วยว่าทำตามคำสั่งของประธานจางฮันซอก แต่พวกตนน่ะไม่เคยพบหน้าค่าตามาก่อน ได้แต่รับคำสั่งทางโทรศัพท์เท่านั้น แม้ว่าเหล่านักฆ่าจะอ้อนวอนร้องขอชีวิต และบอกให้ส่งตัวพวกเขาให้ตำรวจ แต่นางเอกก็กดรีโมทปล่อยแก๊สพิษเข้าไปในรถ ก่อนจะเดินนำวินเชนโซออกไปจากโกดังแห่งนั้น วินเชนโซได้มองนางเอกด้วยความโหดของนางเอก โดยไม่พูดอะไรต่อ วินเชนโซมาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล การคุยกันถึงเรื่องในอดีตทำให้รู้สาเหตุที่แม่ทิ้งเขาไปอยู่สถานรับเลี้ยงเด็ก เพราะเธอป่วยเป็นโรคร้ายและกำลังจะตาย วินเชนโซจึงบอกนางว่า อย่าให้ความรู้สึกผิดในอดีต มาทำให้นางต้องชดใช้โดยการทำลายตัวเอง แบบนี้ลูกของนางคงไม่มีความสุข และขอให้นางดูแลสุขภาพใช้ชีวิตที่ดี ลูกของนางจะได้มีความสุข งานนี้เฉลยได้เลยว่าทั้งแม่และลูกย่อมรู้สึกได้ แม้จะแอบเศร้า แต่ก็มีความสุขมากเลยนะคะ ประธานจางตัวจริงมั่นใจว่าวินเชนโซไม่มีทางจับโป๊ะเขาได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใด ด้านทนายชเวก็ได้เสนอแผนจัดการวินเชนโซด้วยข้อมูลที่ได้มาว่าเขาคือมาเฟียนั่นเอง ในขณะที่วินเชนโซก็ได้รับรายงานตำแหน่งของจางฮันซอกในวันเกิดเหตุว่าอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับอุโมงค์ ครูสอนเปียโนชวนวินเชนโซนางเอกและผู้จัดการฟางข้าวไปร่วมเล่นเกมตามล่าหามาเฟีย อ้างว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวคึมกาพลาซ่า แม้ว่าวินเชนโซจะปฏิเสธ แต่ก็ทนการรบเร้าไม่ไหว ขณะที่กำลังสนุกกับเกม เจ้าหน้าที่จากสำนักงานอัยการนำดงบู ก็เข้ามาจับตัววินเชนโซด้วยข้อหาพยายามฆ่า ยุยง ปลุกปั่น และข่มขู่ โดยให้เหตุผลว่าวินเชนโซเป็นมาเฟียอิตาลี และยังเป็นคอนซิเยเร่ด้วย วินเชนโซไม่ขัดขืนการจับกุม แต่ก่อนออกไปจากพลาซ่า เขาได้แต่งตั้งให้นางเอกเป็นทนายให้เขา และขอให้เธอเดินทางไปพร้อมกัน ฝ่ายหนุ่มอันจากสำนักข่าวกรองที่ปลอมตัวมาเป็นผู้ช่วยเชฟ ก็ลุกเดินตามพวกเขาไปอย่างเงียบๆ บนโต๊ะอาหาร ประธานจางตัวจริงกำลังเล่าเหตุการณ์ที่เกือบจะโป๊ะแตกต่อหน้าวินเชนโซให้ประธานจางหัวโขนฟัง แต่ประธานจางตัวจริงก็ยังมั่นใจว่าไม่มีใครสามารถตามหาตัวเขาได้พบอย่างแน่นอน ประธานจางหัวโขนได้เอ่ยปากขอดูแลบาเบลเภสัชกรรม สร้างความไม่พอใจให้ประธานจางตัวจริง จนถึงขั้นล้มโต๊ะอาหาร พฤติกรรมดังกล่าวได้สร้างความหวาดกลัวให้กับประธานจางหัวโขน แต่แม้จะไม่พอใจอย่างไร ประธานหัวโขนก็ทำได้เพียงเก็บความแค้นเอาไว้ในใจเท่านั้น อันกีซอกที่ปลอมตัวไปเป็นผู้ช่วยเชฟ เข้าพบอธิบดีหน่วยข่าวกรอง เพื่อบอกเรื่องที่วินเชนโซถูกทางสำนักงานอัยการนำดงบูจับไป เพราะน่าจะติดกับดักอูซัง กับบาเบล พร้อมทั้งขอให้อธิบดีช่วยให้เขานำตัววินเชนโซออกมาจากสำนักงานอัยการ ในขณะที่อัยการกำลังจะนำตัววินเชนโซไปทำเรื่องเนรเทศ อันกีซอกก็ได้ปรากฏตัวในโฉมของหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง เดินนำลูกน้องเข้ามาอีก2คน หลังแนะนำตัวแล้ว อันกีซอกได้แจ้งแก่ทีมอัยการว่า เขาต้องการตัววินเชนโซไปยังสำนักข่าวกรอง โดยให้เหตุผลว่าเป็นเป้าหมายของการเฝ้าระวังความมั่นคงระดับชาติ หัวหน้ากีซอกที่ตอนนี้ไม่ใช่เด็กหัดงานในร้านอาหารอิตาเลียนแล้วนะคะ ยอมรับว่าเขาจับตามองวินเชนโซมานาน แต่ยังไม่เห็นว่าวินเชนโซทำอะไรผิด พร้อมกับขอเข้าร่วมทีมด้วย ด้วยเหตุผลว่าเพื่อความยุติธรรมของสังคมและประเทศชาติ โดยยื่นเงื่อนไข3ข้อคือ ขอเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการในงานที่จะทำ ขอให้เก็บตัวตนของเขาให้เป็นความลับจากคนอื่น และข้อสุดท้าย เขาขอให้วินเชนโซกอดเขาหนึ่งที เพราะเขารู้สึกเป็นเกียรติที่จะได้ร่วมงานกับวินเชนโซที่เป็น consigliere แน่นอนว่าเงื่อนไขข้อสุดท้ายนี้ทำให้วินเชนโซลังเลใจไม่น้อย แม้วินเชนโซจะต่อรองขอเปลี่ยนเป็นจับมือแทน แต่สุดท้ายกีซอกก็กระโดดมากอดวินเชนโซจนได้ค่ะ ระหว่างนั้นเอง วินเชนโซเหลือไปเห็นรูปที่กีซอกเอามาจากสำนักงานอัยการ เขาดูรูปแล้วบอกว่าน่าจะมาจากคนของจางฮันซอกที่ส่งไปหาข้อมูลที่อิตาลี เขาจึงมอบโจทย์แรกให้กีซอกไปดำเนินการ คือตามล่าหาจางฮันซอก ผ่านคนที่ไปได้รูปเหล่านี้มาจากอิตาลี บอกเลยงานนี้สิวสิวสิวสำหรับหัวหน้าทีมกีซอกค่ะ ส่วนตัววินเชนโซเองก็ต่อสายหาลูคา สั่งให้หารูปของคนที่ไปหาข้อมูลเขาที่อิตาลีส่งมาให้โดยด่วน ที่สำนักงานฟางข้าว วินเชนโซเปิดดูคลิปที่ลูคาส่งมาให้ พร้อมกับแคปภาพหน้าจอที่เห็นหน้าชายเกาหลี คนที่ไปสืบข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขา แล้วนำมาให้กับกีซอก เพื่อไปสืบหามาให้เจอ ประธานจางหัวโขน ปรับทุกเรื่องประธานจางตัวจริงกับประธานอูซัง ว่าจริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย ยิ่งช่วงนี้โดนวินเชนโซเล่นงานได้เกือบจะทุกครั้ง ประธานอูซังจึงยุประธานจางหัวโขนให้ยึดอำนาจอีกครั้ง พร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนบาเบลอย่างเต็มที่ เพื่อให้เดินหน้าต่อไปได้ และยังบอกอีกว่าพวกเขาไม่ใช่แมงเม่า แต่เป็นนกฟีนิกซ์ ประธานหัวโขนจึงสั่งประธานอูซังให้เตรียมวางแผนโดยไม่ให้ใครรู้ ที่ดาดฟ้าตึกพลาซ่า วินเชนโซถามประธานโจว่า เรื่องวัดนานยักษ์เป็นฝีมือของประธานโจใช่หรือไม่ ประธานโจยอมรับโดยให้เหตุผลว่าเพราะต้องการรีบนำทองคำออกมา และขอโทษที่ทำเรื่องโดยไม่บอกวินเชนโซ ฝ่ายวินเชนโซก็ขอโทษประธานโจที่ตนเองชักช้าเหลือเกิน วินเชนโซสั่งให้ประธานโจโพสต์ข้อความอีกครั้งว่าเบาะแสเป็นเท็จ ด้วยเหตุผลว่าไม่สามารถทำร้ายพระสงฆ์ได้ การสนทนาครั้งนี้ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป เพราะครูสอนเปียโนได้แอบฟังเขาทั้งคู่มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ จากนั้นเพียงไม่นาน หัวหน้าอันกีซอกแห่งหน่วยข่าวกรอง ก็สืบงานแรกสำเร็จแล้วค่ะ เจอตัวสายลับที่จะสาวถึงประธานตัวจริง เป็นอดีตรองประธาน DOR ทหารรับจ้างข้ามชาตินามว่า คิมซังยุน ที่ปัจจุบันเป็นล็อบบี้ยิสต์ด้านอาวุธ และผู้ให้ข้อมูลบุคคลสำคัญในยุโรป วินเชนโซเผชิญหน้ากับคิมซังยุน ต่อว่าเรื่องการให้ข้อมูลแต่ด้านลบให้กับจางฮันซอก ทั้งที่เขาก็มีข้อมูลด้านบวกเยอะอยู่ ทั้งการช่วยเหลือ การบริจาค คิมซังยุนบอกให้วินเชนโซฆ่าเขาได้เลย เพราะอย่างไรเขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจางฮันซอกคือใคร เพราะไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องตายอยู่ดี แม้ว่าวินเชนโซจะเสนอทางออกที่จะทำให้เขารอด แต่เขาก็บอกไม่เชื่อใจ และบอกว่าเคยถูกทรมานโดยมาเฟียรัสเซียมาแล้ว วินเชนโซจึงเปิดเกมรัสเซียนรูเล็ตกับสายลับคนนี้ เสียงเหนี่ยวปืนไกแต่ละครั้งที่ไม่เจอลูกกระสุนในรังเพลิง ได้เขย่าประสาทสายลับอย่างรุนแรง วินเชนโซสลับยิงเข้าสมองสายลับและตัวเขาคนละที จนเข้ารอบที่ 4 สายลับจึงยอมเปิดปากบอกว่า ประธานบาเบลตัวจริงคือ จางจุนอู ที่ทำงานเป็นทนายอยู่ที่สำนักงานอูซังนั่นเอง และในเวลาเดียวกัน นางเอกของเราก็โดนจางจุนอูเรียกให้ไปพบ โดยอ้างว่ามีข้อมูลเรื่องบาเบลไม่อนุมัติเงินชดเชยเหยื่อ ทั้งคู่นั่งคุยกันได้ไม่นาน วินเชนโซก็โทรบอกนางเอกว่า จางจุนอูคือประธานตัวจริงนั่นเอง ภายในห้องเพนท์เฮาส์สุดหรูของจางจุนอู เมื่อเทวาและซาตานเผชิญหน้ากัน วินเชนโซก็บุกเดี่ยว เล็งปืนไปที่จางจุนอู แม้จะยังงงๆ แต่เขาก็ยอมนั่งคุกเข่าตามคำสั่งของวินเชนโซ เมื่อวินเชนโซพูดชื่อจางฮันซอกออกมา เขาจึงรู้ว่าโดนจับได้แล้วแน่ๆ แต่ก็ยังไม่วายสงสัยว่าวินเชนโซรู้ได้ยังไง จางจุนอูบอกว่าจะไม่ขออะไร แต่กลับดึงมือวินเชนโซที่ถือปืนเล็งมา ไปจ่อที่หัวตัวของเขาเอง และยังพูดว่าให้รีบฆ่าเขาเลย วินเชนโซจะสนองคำขอของจางจุนอูหรือไม่ เพราะหลังจากสับนกลงมาได้แล้ว เหลือเพียงเหนี่ยวไกเท่านั้นเอง ภาพก็ตัดจบที่ EP 11 ตรงนี้เลยค่ะ จบแบบนี้อีกแล้วนะเนี่ย น่าตื่นเต้นซะจริงๆ ทางเราก็ได้แต่อดใจรอ รอไปลุ้นกันต่อใน EP ต่อไปนะคะ ว่าวินเชนโซจะลงมือยิงหรือไม่